เบอร์77ลูกเฮียเก่งครับ
คิดว่ามันวิ่งอยู่แค่นี้
ตัวขยะติดเห็นแล้ว
ได้เลยพี่ตายจับไว้ก่อน
แต่อยู่ใต้เยอะโดนหมดทับ
ไม่ พันเผาพี่ พันเผา
โดนในทับป้อมนะลำเนี่ย
เนี่ยนะ มันไหลอะพี่
เห็นนั่นเรือเบา
นี่ขยะเข้าใต้ท้องเรือครับ ต้องทำเหล็กเพื่อล้วงเข้าไป
ตายจับเรือจริงๆนะ
นี่ครับ เอาที่ทาสีมาแล้วก็ดัด
เคนมันไม่ค่อยดีอะพี่
ให้ปลายแหลมๆโอ้โหขยะเต็มเลยครับนะครับ
เกี่ยวบินครับ ตึ้งตึ้งตึ้งหลุดเลย
เจอโฟโตพี่ตายเลยนะ
ใช่หลบตุ๊บเลย
นี่คือที่ติดท้องเรือครับ ที่ตามชายหาดก็เป็นงี้เหมือนกัน เป็นนักท่องเที่ยวแป๊บเดียวก็ ติดขวดนม มันยาวพี่เก่ง มี มันใหญ่ไปพี่เก่ง มันใหญ่ไปครับเดี๋ยวค่อยๆตัดข้างหลังก่อน
ทั้งถุงทั้งถุง
นั่นแหละครับ โอ้โหถุงใหญ่ด้วยอ๋อ พี่เก่งครับผมขอหน่อย ผมขอดึงหน่อย
อ๋อพี่ไม่ได้มันพันเผาพี่มันต้องค่อยๆมันเหมือนเป็นเชือกรัดไปแล้ว
เดี๋ยว เผานี่อุ้ยเชือกนี้เขาใช้รัดสินค้าส่งต่างประเทศเนี่ย ค่อยๆพี่เก่งค่อยๆ
เก็บก่อนนะ ไปเจอปั๊มคาวาดึงไม่ออกเลย
ติด
เก่งผมไปทำธุระก่อนเนี่ย เก่ง
เขาทำไอ้
ครับพี่โมดไปดี
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวเจอใหม่พี่โมด
ครับฝากด้วยพี่
จ้า
เดี๋ยวรายจ่ายไงเดี๋ยว
เคลียร์กัน
ได้ครับ
ผมเองดีกว่าไหมพี่เก่ง
มาพี่ตาย มันจริงๆมันต้องแบบแหงนแหงนดูนะ นี่มันต้องเป็นแบบเลื่อยใบมีดอะพี่ปื๊ดเดียวหลุดขาด
โอ้โห เป็นกระจุกกระจุกเลย
งวดหน้าต้องเอาอุปกรณ์โพลิ่งผมมา
ลำนี้เรือเก็บขยะใช่ป่ะ
เมื่อกี้ใส่ที่ปั่นๆแหละ
โอ้
ใส่ลง
โอ้โห นี่ครับ
เซนบอกว่าเซนบอกเก็บทีเดียวบนบ่อเลยอะ
นี่ครับเนี่ย แผ่นใหญ่เลย
มีท้ายไป
ล็อบบี้ครับ FC ชินโจ
โอ้ได้ไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ผมโดนลูกนี้เลย ติดเลย